เดนน้อย
พระเจ้าปัญญา
เดนวันนี้กี่วันแล้วเดน จำไม่ได้แล้วหรอ แต่รู้ว่ามาจากนครถม
ไม่ใช่
หนองโพ
ไม่ใช่
เออติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้าไม่ใช่หนองโพก็ ลาดลี อ๋อเดินมาจากลาดลีฮะเป็นเดินมาก็จะไปธุดงค์พร้อมกับหลวงตาแล้วครับ ก็เดือนกว่าแล้วครับเดือนกว่าแล้ว วันนี้ก็ทำคลิปพิเศษเดือนน้อยเลย นะฮะ จากตัวขาวกลายเป็นตัวดำแล้วครับ โยมโยมพ่อโยมแม่มาไหม ฮะ โยมพ่อโยมแม่มาไหม กลับแล้ว
อีกสองวันมั้ง
กลับไปแล้ว
กลับไปแล้วเดี๋ยวก็มา
อืม
สาธุ สาธุ อย่างน้อยอย่าเดินเฉียดเดี๋ยวล้ม เฉียดแล้วล้มใส่เขานะ
อดทนเหลือเกิน ตัวน้อยนิด
อืม ดู
สิบสองยัง
สิบขวบ
สิบขวบ
อย่าไปถ่ายมากเดี๋ยวเขาอาย
ไม่เป็นไรคลิปพิเศษเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาอาย คนคนที่ดูอาย
คนที่ดูอาย
ใช่ คนที่ดูจะอาย
โอ้โหความอดทนเนี่ยหลวงตาสอนเยอะเลยเนี่ยอดทนสูง อ่า วันนี้เดินหลายโลแล้วเนาะ
วันนี้เขาจะเดินให้ครบ
โอ้
เมื่อวานเดินไม่ครบ
วันนี้ยี่สิบโลเดินต้องได้แน่ๆ
อืม
โอเคครับนี่คือเดินน้อยครับเดินน้อย อยู่ในตำบลบัวขาวครับ ร้านนี้ มากับหลวงตาหรือว่า
นะ
ร้านเนี่ยที่เริ่มมากขึ้นเนี่ย
พระจำนวนมากนี่บวชให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าและที่สิบเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนี่เอง
เริ่มมา อ๋อ
บวชเสร็จแล้วก็ขอ เดินธุดงค์ร่วมเพื่อ ให้รู้ถึงสัจธรรมของพระพุทธเจ้าว่าท่านพระเจ้าท่าน เดินธุดงค์ทำยังไงถึงจะตัดกิเลสได้
ครับ
นะ
เริ่มเริ่มจากอำเภออะไรเนี่ย กี่วันมาแล้วกี่วันแล้ว
เราเพิ่งจะเดินเมื่อวาน
อ๋อ
เมื่อวานวันแรก ก็จะเดินไปถึงเมืองนครพนม
เมื่อวานก็โพนทองเนาะโพนทอง
เราเออเราเรามาจากโรงเรียนโพธิ์ทอง เรามาสมทบ
อ๋อ ครับผม
เออ
ก็นี่คิดว่าจะไปถึงวัดที่นครพนม
ไปถึงวัดของหลวงพ่อนั่นแหละ
อ๋อวัดหลวงพ่อ
เออหลวงพ่อจะไปถึงอะไรนครพนมไม่ใช่เหรอ
ครับผม
เออไปถึงนู่นเลย
ครับ
เรานมัสการเสร็จแล้วก็จะกลับ
อ่านี่ฮะ
เพราะว่า
ทั้งหมดกี่รูปอ่ะ
พระที่บวชนี่จะบวชครบ สามสิบหกวันถวายเป็น
ทั้งหมดสิบสามรูปใช่ไหม
ทั้งหมดสามสิบแปดแต่ว่าสมัครใจเดินแค่สิบสามรูป
สิบสามรูป
ก็เลยมาสมทบ
อ๋อ โอเคครับนี่คือรายละเอียดนะฮะที่เห็นจำนวนพระสงฆ์จำนวนมากขึ้นสิบสามรูป อ่าแล้วก็หนึ่งเณรน้อยแล้วก็หลวงตาแล้วก็ อ่าหลวง หลวงไก่นะอ่าทางใต้เรียกอย่างนั้นนะเรียกว่าหลวงไก่ อ่าโอเคครับทั้งหมดสิบห้ารูป นะหลวงตานู่นอยู่นู่นนะอยู่ข้างหน้าครับตอนนี้เข้าเขตนี่เลย อ่าเทศบาลบัวขาว นะเทศบาลบัวขาว อยู่ในอำเภอคุจินารายนะครับนี่คือ แต่ละรูปนะครับ ก็เดินธุดงค์เท้าเปล่า คือมาสองวันแล้วนะอยู่เมื่อวานเองกิติไม่ได้อยู่